สถานการณ์ของประเทศนะครับตอนนี้เนี่ยคนไทยเสียชีวิตจากโควิดมาแล้ว 486 คนนะครับแล้วก็ตัวเลขสะสมรวม 88,000 แล้วนะครับเรากำลังจะแซงประเทศจีนซึ่งมีประชากรพันกว่าล้านแล้วก็ป่วยก่อนเรานะครับแต่ว่าเขาเคลียร์คนไข้ได้มากกว่าเราเยอะเลยครับตอนนี้ทั้งประเทศจีนเนี่ยป่วยแค่11รายแต่เราวันนี้ป่วยเกือบ 2,000 นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของกรุงเทพและปริมณฑลนะครับมีจำนวนผู้ป่วยเมื่อรวมกันนะครับมากกว่าอีก70กว่าจังหวัดนะครับศูนย์กลางการระบาดของกรุงเทพอยู่ที่ใจกลางเมืองเลยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าขอความร่วมมือให้คนไทยทุกคนนะครับปฏิบัติตามข้อแนะนำหรือว่าข้อขอร้องของคุณหมอที่พยายามบอกนะครับว่าต้องอยู่บ้านต้องลดกันรวมตัวกันต้องเร่งฉีดวัคซีนตรงนี้เป็นสิ่งที่พวกเราอยากจะวิงวอนและก็อยากที่จะร้องขอนะครับว่าถึงเวลาที่คนไทยทุกคนเนี่ย ต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันอย่างจริงจังครับไม่นั้นเราจะสูญเสียชีวิตไปมากกว่านี้นะครับ ความหวังที่จะต้องหยุดโรคนี้ให้ได้มีอยู่2อย่างครับ อย่างแรกก็คือในเรื่องของวัคซีนครับซึ่งผมเข้าใจว่าทางรัฐบาลเองทางผู้ที่เกี่ยวข้องเองเนี่ยพยายามอย่างเต็มที่นะครับที่จะฉีดวัคซีนให้กับคนไทยเนี่ยให้เร็วที่สุดซึ่งผมคิดว่าจากกลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปจนถึงปลายปีเนี่ยเราต้องฉีดวัคซีนร่วม70ล้านถึง100ล้านโดสให้กับคนไทยนะครับเป็นภารกิจที่ผมคิดว่าบางคนก็บอกว่าเป็นวาระแห่งชาติบางคนก็เป็นวาระที่ประเทศไทยไม่เคยทำงานที่เยอะอย่างนี้มาก่อนก็คือฉีดวัคซีนเกือบ100ล้านโดสให้กับคนไทยนะครับอย่างที่2ก็คือในเรื่องของความร่วมมือของคนไทยที่จะต้องดำเนินการตามมาตรการที่ผมบอกตอนต้นนะครับว่าต้องงดการรวมตัวนะครับแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยนะครับหมั่นล้างมือแล้วก็งดกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการเข้าไปในสถานที่ต่างๆมันต้องร่วมมือกันอย่างจริงจังนะครับไม่นั้นเนี่ยเราหยุดโรคไม่อยู่ครับพี่ๆน้องๆที่อยู่หน้างานนี่ต้องบอกว่า2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเหนื่อยมากครับการดูแลผู้ป่วยโควิดแต่ละรายถ้าป่วยหนักนี่อยู่ใน ICU นี่ยิ่งเปลืองทรัพยากรอย่างมากนะครับแต่เราสู้เพื่อชีวิตทุกคนนะครับเรายังต้องดูแลไม่ให้โรคเนี่ยแพร่จากผู้ป่วยที่เรากำลังดูแลเนี่ยมาสู่บุคลากรของเราหรือไปสู่ชุมชนรอบข้างอีกเราต้องทำงานหนักต่อเนื่องและก็มีความปราณีตระมัดระวังทุกขั้นตอนครับเป็นงานที่ระบบสาธารณสุขของไทยไม่เคยถูกท้าทายอย่างนี้มาก่อนนะครับนี่เป็นครั้งแรกที่ระบบสาธารณสุขของไทยถูกท้าทายจากพลังของตัวไวรัสตัวนี้เนี่ยค่อนข้างมากที่สุดนะครับ ผู้บริหารตั้งแต่ท่านรัฐมนตรีท่านปลัดรองปลัดและอธิบดีทุกคนฉีดวัคซีนเป็นวัคซีนของประเทศจีนนะครับผมเองก็ฉีดวัคซีนของประเทศจีนนะฮะฉีดชิโนแวคนะครับคือผมว่าคนไม่รู้แล้วออกมาพูดเยอะมากนะครับนี่เป็นสิ่งที่น่ากังวลเกี่ยวกับในเรื่องของวัคซีนนะครับ ผมมั่นใจนะครับว่าประเทศจีนที่ หยุดโรคได้ ทั้งที่ประชากรก็มากการอยู่รวมตัวกันก็แออัดมากในประเทศจีนเขาใช้วัคซีนเนี่ยเป็นอาวุธสำคัญในเรื่องของการที่จะหยุดโรคในประเทศจีนนะครับเพราะเนี่ยตัวอย่างง่ายๆชัดเจนนะครับว่าประเทศจีนวันนี้ป่วย 11 คนไม่มีคนเสียชีวิตจากโควิดมาเป็นปีแล้วนะครับแล้วก็หยุดตัวเลขป่วยเนี่ยไว้หลักหน่วยนะครับ1 ถึง 10เนี่ยมาเป็นปีๆนะครับเพราะเนี่ยผมเชื่อว่าประสิทธิภาพของวัคซีนที่เขาฉีดไปหลายร้อยล้านโดสตรงนี้ต่างหากครับที่ทำให้ตัวโควิดเนี่ยมันหยุดระบาดในประเทศจีนไปแล้วนะครับคือเราจำเป็นต้องป้องกันคนที่อ่อนแอตรงนี้ก็คือหมายความว่าคนที่มีโรคประจำตัวผู้สูงอายุนะครับเพราะว่าตัวไวรัสนี้จะโจมตีผู้อ่อนแอแล้วจะมีโอกาสที่จะค่อนข้างป่วยหนักแล้วก็เป็นอันตรายแก่ชีวิตได้มากกว่าคนหนุ่มสาวนะครับวัคซีนตัวที่ประเทศไทยที่นำมาใช้ตัวของแอสตราเซเนกาซึ่งได้มาตรฐานโลกมากๆนะครับเทียบเท่ากับโรงงานที่ผลิตที่อังกฤษหรือที่แคนาดาหรือที่สกอตแลนด์เทียบเท่ากันเลยครับไม่มีความแตกต่างในเชิงคุณภาพนะครับจะเป็นวัคซีนที่จะมาใช้ส่วนใหญ่ให้กับคนไทยทุกคนนะครับเห็นทีมงานที่ฉีดกันไม่ตั้งแต่ท่านรัฐมนตรีท่านปลัดหรือรองก็ไม่มีใครเป็นอะไรแต่เราก็เฝ้าติดตามอาการในผู้ป่วยที่คิดว่าเกิดจากการฉีดวัคซีนก็เพราะว่าเกิดจากการฉีดวัคซีนจริงแต่ว่าตอนนี้ทุกรายไม่ได้เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตนะครับทุกคนนี่หายกลับมาหมดนะครับแต่ว่าบังเอิญครับสาเหตุพ้องเท่านั้นครับที่ฉีดวัคซีนแล้วเป็นโรคหัวใจอยู่ร่วมด้วยแล้วก็เกิดมีลิ่มเลือดอุดตันที่เส้นเลือดหัวใจมันเป็นสาเหตุพ้องกันมากกว่าครับมากกว่าจากสาเหตุจากวัคซีนโดยตรงครับวัคซีนทุกตัวในโลกมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงครับวัคซีนจะเป็นคำตอบเดียวสำหรับในเรื่องของการที่จะป้องกันโรคโควิดไม่ให้มาถึงตัวเองและครอบครัวต้องปกป้องชีวิตตัวเองเพื่อคนที่ตัวเองรักและก็เพื่อประเทศนี้ด้วยวัคซีนอย่างเดียวครับผมเชื่ออย่างนั้นครับ